สวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะในเช้าวันนี้นะคะพี่น้องเป็นยังไงกันบ้างคะ ในเช้าวันใหม่นะคะพระวจนะมาถึงเราบอกกับเราในพระธรรมอิสยาห์บทที่60หมอจะขออนุญาตอ่านตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่3เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันเป็นเนื้อหาที่จะเหมาะสมกับชีวิตของพี่น้องและเป็นเนื้อหาที่พี่น้องหลายๆท่านอาจจะแสวงหาวันนี้เรามาฟังคำตอบกันค่ะจงลุกขึ้นฉายแสงเพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้วและพระสิริของพระยาเวห์ขึ้นมาเหนือเจ้า เพราะว่าดูสิความมืดจะปกคลุมแผ่นดินโลกและความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลายแต่พระยาเวห์จะทรงขึ้นมาเหนือเจ้าและพระสิริของพระองค์จะปรากฏเหนือเจ้า และบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างของเจ้าและพวกพระราชามายังความสุขใส แห่งรุ่งอรุณของเจ้า ในส่วนตัวแล้วนะคะคุณหมออ่านพระวจนะนี้แล้วนะคะในเช้าวันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นพระวจนะที่เขียนไว้หลายพันปีก่อนแต่พระวจนะนี้ใช้ได้กับวันนี้ พระคำของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงและพระสัญญาของพระเจ้าสัตย์ซื่อเสมอ พระองค์บอกกับเราว่าให้เราลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นแล้วทำอะไรคะพี่น้องฉายแสง เพราะอะไรคะเพราะความสว่างของพระเจ้าอยู่เหนือท่านแล้ว พี่น้องที่รักคะพี่น้องทราบไหมคะว่าพี่น้องมีความสว่างมีพระสิริของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของพี่น้อง และ แม้กระทั่งโลกของเราใบนี้จะมีสงครามมีปัญหาเศรษฐกิจมีความปกคลุมด้วยความมืดต่างๆ แต่ พระยาเวห์ ทรงขึ้นมาเหนือท่าน พระยาเวห์และพระสิริของพระองค์ปรากฏอยู่ในชีวิตของพี่น้องค่ะ และบรรดาประชาชาติ ก็จะเข้ามาในความสว่างนั้น แม้กระทั่งพวก พระราชานะคะในหนังสือพระคัมภีร์บอกกับเราว่า ก็จะมายังความสุขใสแห่งรุ่งอรุณของพระเจ้าของเราที่อยู่ในชีวิตของพี่น้องค่ะโอ้ฟังแล้วมันชื่นใจมากๆเลยนะคะส่วนตัวของหมอเองแล้วเนี่ยหมอก็รับฟังข่าวทั้งสงครามเศรษฐกิจสังคมต่างๆนะคะเพราะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับของเราในทุกวันนี้นะคะถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆจะเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนความมืดที่ปกคลุมโลกใบนี้แต่พระเจ้าบอกกับเราว่าพระสิริและแสงสว่างของพระยาเวห์อยู่เหนือชีวิตของพี่น้องทุกคน และแสงสว่างนั้นจะทำให้ผู้คนประชากรของโลกเข้ามาหาแสงสว่างนั้นค่ะพี่น้อง มาตื่นเต้นกับหมอนะคะมาตื่นเต้นด้วยกันเพราะตรงนี้เป็นพันธสัญญาของพระเจ้าและความสว่างนั้นจะเป็นความสว่างแห่งรุ่งอรุณตอนเช้าวันใหม่เลยนะคะที่จะเป็นความสว่างแห่งชีวิตของผู้คนมากมายเป็นความสว่างที่จะให้ในความมืดของผู้คนมากมายเป็นความสว่างที่จะฉายในชีวิตของเขาจะเป็นความหวัง จะเป็นความรักจะเป็นความมั่นคง และจะเป็นความห่วงใยนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะสามารถนะคะนำความรอดมาสู่ผู้คนเหล่านั้นได้ พี่น้องที่รักคะมันช่างตื่นเต้นเหลือเกินนะคะ ในยุคสุดท้ายนี้นะคะ ที่พวกเรานะคะจะลุกขึ้นและฉายแสงนะคะ หมอเป็นหนึ่งกับพี่น้องนะคะ ที่เราจะลุกขึ้นและฉายแสงนะคะ วันนี้เราฉายแสงด้วยกันค่ะ พระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ